โอเคครับ วันนี้ครับมาถึงคิวข้อสอบ CU-BEST นะครับ จริงๆไม่จำเป็นต้องสอบติวสอบ CU-BEST ก็ได้เนาะ พวก การเตรียมสอบอื่นๆที่มันเป็นลักษณะแบบ multiple choice เนี่ยก็สามารถดูได้เหมือนกันนะ โอเคงั้นเรามาดูตัวโจทย์เลยดีกว่านะครับ ปัจจุบันคุณแม่มีอายุมากกว่า 2 เท่าของลูกอยู่ 12 ปี อีก 8 ปีข้างหน้าอายุของคุณแม่จะน้อยกว่า 3 เท่าของลูกอยู่ 20 ปี จงหาอายุปัจจุบันของคุณแม่เนาะ โจทย์นี้เป็นโจทย์แบบ โจทย์ปัญหาเรื่องอายุนะครับ แล้วก็มี การ เล่นของเรื่องเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยงั้น อ่านโจทย์แบบผ่านๆเนี่ยนะเดี๋ยวมากกว่า 2 เท่าเดี๋ยวน้อยกว่า 3 เท่าอะไรเนี่ยมั่วคือมันมั่วไปหมดเลย นะมันก็จะทำให้เราแบบว่าคิด ได้ยากนิดนึงงั้น วิธีการทำของเราคือเราจะใช้ การแก้ปัญหาเราเขาเรียกว่าการตั้งตัวแปรเป็นจุดๆแล้วกันไหมตามไทม์ไลน์แล้วกันเนาะซึ่งในข้อนี้มันจะมีไทม์ไลน์อยู่2ตัวคือปัจจุบันแล้วก็ 8 ปีข้างหน้าครับ นะ ซึ่ง2ตัวละครก็จะมี แม่กับลูก ตัวแปรเนี่ยเดี๋ยวแม่เนี่ยผมให้เป็นตัว m แล้วกันลูกเนี่ยผมให้เป็น s สมมุติว่าเราตั้งเนี่ยตัวแปรเป็น2ตัวแปรนะครับ ดูประโยคแรกที่เขาให้มา ปัจจุบันนะเขาเน้นว่าณปัจจุบัน คุณแม่มีอายุมากกว่า2เท่าของลูกอยู่12 ปี นะครับตัวเนี้ยต้องแกะมาให้ได้ก่อน คุณแม่บอกอายุเป็น m ใช่ไหมเมื่อกี้ นะ m อายุมากกว่า2เท่าของลูก2เท่าของลูกก็คือ 2s นะ อายุมากกว่าก็ต้องลบอายุน้อยกว่าถูกไหม แปลว่า m ลบ 2s จะต้องเท่ากับ12 ปีนะ อันนี้ m ลบ 2s เนี่ยเท่า12เนี่ย เราไม่รู้จะตั้งในช่องไหนใช่ป่ะมันยังตั้งไม่ได้ใช่ไหมเราลองย้ายข้างให้มันเข้าเอาเข้าไปใส่ในตารางที่เราตั้งไว้ งั้นเราควรจะย้ายตัว 2s ไปทางขวา มันก็จะกลายเป็น 2s บวก12ได้มาเป็น m เท่ากับ 2s บวก12จริงๆเนี่ยอายุของแม่นะตั้งใจตรงนี้ตั้งเป็น m อยู่แล้ว ถ้าเราตั้งเป็น m เป็น s เลยเนี่ยเกิดอะไรขึ้น เกิดเป็น2ตัวแปรใช่ไหมเกิดเป็น2ตัวแปรก็ไง เวลาไปแก้สมการก็ลำบากอีกก็ต้องไปนั่งแกะใช่ไหมดังนั้นตัวนี้ผมจะแกะเลยหมายถึงว่าแกะให้มันเป็นตัวแปรเดียวมาเลยที่ผมจะใส่ในตาราง อายุตรงนี้ ดังนั้น m ตรงเนี้ย ผมใส่เป็น 2s บวก12แทน เนาะเพราะมันคือตัวเดียวกันกับ m เห็นปะ ส่วน s ก็คือปล่อยเป็น s ไปเลยเพราะถือว่ามันเป็นตัวแปรเดียวกันแล้ว ต่อมานะฮะในอนาคตเนี่ยอีก8ปีข้างหน้าเนี่ยเกิดอะไรขึ้น คุณแม่ นะจะมีอายุน้อยกว่า3เท่าของลูกอยู่20ปี อายุ น้อยกว่า3เท่าของลูกนะมาดูอายุ8ปีก่อนยังไม่ได้เขียน อายุ8ปีข้างหน้ามีอะไรบ้างเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเลยทุกคนเนี่ย8ปีข้างหน้าก็ต้องอายุเพิ่ม8ปีเหมือนกันหมดไม่มีข้อยกเว้นอยู่แล้ว ดังนั้นลูกเนี่ยจากเดิมที่เป็น s ก็จะกลายเป็น s บวก8แม่จากเดิมที่เป็น 2s บวก12ก็จะกลายเป็น 2s บวก20นะเพราะว่าบวก8เข้าไปถูกไหม ดังนั้นเราก็จะเอาไอ้ตรงเนี้ยนะ อายุปัจจุบันไม่ใช่อายุปัจจุบันสิเอาอายุใน อนาคตอีก8ปีเนี่ยเอามา ตั้งสมการจากเงื่อนไขที่เขาบอกเนาะอีก8ปีข้างหน้าอะไรเนี่ย นะ อายุของแม่น้อยกว่า3เท่าคุณแม่ที่เขาว่าเนี่ยอายุตอนนี้คือ 2s บวก20น้อยกว่า3เท่านะ3เท่าของลูก3เท่าของลูกก็คือ3คูณอะไร s บวก8ดังนั้นเอามาตั้งสมการนะก็จะได้ออกมาเป็น แม่น้อยกว่าใช่ไหมดังนั้นแม่จะต้องโดนลบเนาะ น้อยกว่าโดนลบ น้อยกว่าใครน้อยกว่าลูก ที่เป็น3เท่าของลูกก็คือ3คูณ s บวก8อยู่20ปีก็ต้องเท่ากับ20นะครับความห่างของอายุเท่ากับ20ปีเราเอาคนอายุ ไม่เชิงว่าอายุมากหรอกมันคือน้อยกว่า3เท่าของลูกก็ต้องเอา3เท่าของลูกลบอายุของแม่ นะครับแก้สมการอันนี้คูณเข้าไป 3s บวก24ตัวนี้กระจายลบเข้าไปลบ 2s ลบ20เท่ากับ20คิดเลขนิดๆหน่อยๆเนาะ s อันนี้ก็อะไร ลบs บวก4เท่ากับ20นะฮะย้าย4ไปลบเป็น16จากนั้นตัวนี้เราก็จะได้ออกมาว่าอ๋อโอเค s เนี่ย มันคือ16นั่นเองนะครับ s คือ16งั้นถ้าเราเอาไปแทนข้างบนเนี่ยไอ้ที่บอกว่า 2s บวก12อะไรเนี่ยมันก็คือ16คูณ2ใช่ไหม32บวก12ก็44เนี่ยคำถามเขาถามถึง อายุปัจจุบันของคุณแม่นะครับอายุปัจจุบันก็คืออายุตอนเนี้ยไม่ต้องไปหา8ปีไม่ต้องไปแกะอะไรละ นะก็คืออายุ44ปีนั่นเอง